สำหรับคันแรกเลยนะคะ ตัวนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab แอล ดี เอ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ
แต่งซิ่งสวยด้วยนะสำหรับคันนี้เนาะพี่ปอน
อ๋อ ฝากกระโปรงเคปรา
ราคานะบอกมาเอาใจสายซิ่งสุดๆที่สำคัญราคาไม่แพงมาก เพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับก็พี่ปอนลูกค้ามาออกรถกับทางทรงพลรวมยนต์ของเราเนี่ยบอกได้เลยว่า ขับ ฟรีเก้าสิบวันก็ออกวันนี้นะ
โปรโมชั่น อีกสามปีหน้าเลยมารับโปรโมชั่นเด็ดๆได้เลยนะจ๊ะ
ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยเอาพี่ฝน ใช่และที่สำคัญเรามีดีแม็กให้เลือกมากมายหลากหลายอ่ะต่อไปดีกว่าพี่ฝนไม่เสียเวลามาก
อ่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab ตัว S ปี สองพันยี่สิบ คันนี้แนะนำเลยนะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น
ใช่แล้วที่สำคัญรถสีเทาดูแลง่ายด้วยนะ
ใช่ ใส่ล้อแม็กเวลมาแล้วด้วย
ราคา ราคาก็เพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยที่ทรงพลรวมยนต์ของเราครับ
อืม อ่ะสำหรับคันต่อไปแบบเดิมอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab S ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน โล อ่า
ราคาก็ไม่แพงนะสี่ประตูสีขาวสวยๆคันนี้คุณลูกค้า หกแสนสี่หมื่นบาทเท่านั้นสี่หมื่นถ้วนเลย
แคป แคปไอ้น้อง ไอ้น้อง แคป แคป
เอาแคบหรอ
เออ
ขอโทษขอโทษโอ้
<laughs>
ผิดไปแล้ว ราคาคันนี้ก็ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน เหมือนกันอันนี้แคปนะสองปีสองคัน
อ่าใช่จ้า ล้อแม็กที อี สามเจ็ดนะจ๊ะ
ตายตายตาย
อ่ะ คันนี้
ไม่สบายขอโทษทีพี่ฝนตาลาย
อ่ะ อ่ะ คันนี้แคป แคป อ่ะสำหรับ เอ้ยสันนี้สี่ประตู
สี่ประตูเอาละลงกันไปแล้วเซลยังลงเลยคุณลูกค้าไม่ลงได้ไงรถสวยขนาดนี้
โอเค ลง ลงอะไร
ลงลงลงกล
ลงรัก เสี่ยว
ไปไปคันรถต่อพี่ฝน
อ่ะคันต่อไป Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab S สี่ประตูปีสองพันยี่สิบ
สี่ประตู
จ้า
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสี่ประตูเรามีถึงกันสองคันก็คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาก็อยู่แค่ หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้อ่า
จ้าคันนี้ใส่ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะจ๊ะ
อ่า
อ่า
ปีใหม่รถสวย
อ่ะ คู่แฝด คู่แฝดอีกคันหนึ่ง
อ่า
ตัวเดียวกับเมื่อกี้นี้เลยนะจ๊ะ
ใช่
Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า
อ่า
Cab S ปี สองพันยี่สิบ อีกแล้ว
แต่ต้องบอกว่าคันนี้ราคาถูกกว่ากันหมื่นห้าพัน
อ่า
ก็ราคาคันนี้ก็
โปรโมชั่น
เอ่อหกแสนสองหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้อ่า
อ่ามีโปรโมชั่นราคาถูกนะคะ ใส่ล้อแม็กเวลมาให้แล้วนะจ๊ะ
ใช่
มาเลือกกันได้เลยนะจ๊ะ
มาดูแคปไฮแลนเดอร์กันดีกว่าพี่ฝนอ่า
อ่าปียี่สิบเหมือนกัน อ่ะ ตัวนี้จะได้ตัวสูง Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Cab แอล ดี เอ Highlander ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเอง
อ่า สีนี้นะเป็นสีหายากอีกสีหนึ่งเลยนะอ่าสีเทา
สีเทา สีเทา เทาแบบแลมโบนะประมาณนี้เนาะเออ
ใช่เทา เทานกพิราบก็ได้เทาดำก็ได้เออราคาคันนี้นะ
จ้า คนเทาๆอ่ะ
ปีไม่ไหม้ราคาเพียงแค่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับอ่าใช่
อ๋อเลขสวยเลขสวยนะจ๊ะได้ได้ไฟสวยด้วย
รถสวยมากคันนี้
อ่าตัวสูง
เหมือนป้ายแดงเลยอ่ะ <laughs> คันนี้
จ้ะ อ่ะมาเปลี่ยนเป็นฟอร์ดบ้างนะคะตัวนี้ฟอร์ดอ่า ฟอร์เรนเจอร์สามพันสองสี่ประตู Wildtrak ออโต้ four wheel ตัวท็อปสุดอะอ่า
ใช่ คันนี้ต้องบอกว่ารถนี้แรงเกิน รถคันอื่นเครื่อง สามพัน ในนี้สามพันสองร้อย
สามพันสองอ่า
ราคานะเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นตัว
จ้ะรถปี สองพันสิบสาม Wildtrak
Wildtrak ชุดแต่งเต็มรอบคันเลยสาวกฟอร์ดนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะคันนี้นะครับอืม
ใช่รถสวยมากรถมือเดียวออกห้างด้วยนะจ๊ะคันนู้นสีสวย
ใช่ มาดูวีโก้นี่ว่า
แล้วก็คันต่อไปวีโก้สี่ประตูนะคะตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์ สองจุดห้า อี สี่ประตู Prerunner นะคะปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ด้วย
อ่า
ขับสบายมาก
ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยหาหน้าแชมป์กันเยอะมากก็แนะนำเลยเป็นคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่
จ้ะ
สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับก็
อ่า
ใครที่สนใจก็มาเลือกมาชมกันได้เลยที่เพจทรงพลลมยนต์หรือมาที่เลยที่หน้าเต็นท์ของเรานะอยู่ที่ ดงเสือนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเลยอ่ามาดูคันต่อไปเลยพี่ฝน
อ่า จ้ะ อ่ะคันนี้ก็จะเป็นโฟวินหน่อยนะคะตัวนี้เป็น Toyota Vigo เครื่องยนต์ สามพันตัว
สามพัน
G สี่ประตูออโต้โฟวินนะคะปี
ออโต้โฟวิน
ตัวรถเป็นปี สองพันห้า ปีเก่าแต่สภาพดีนะคะ
ต้องบอกว่าปีเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับก็ราคาคันนี้ก็เพียงแค่
อ่า
สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เออ
กำลังมองหารถเอาไปเที่ยวเนาะเที่ยวป่าก็แนะนำเลยคันนี้อ่ะ
ใช่ ออโต้โฟวินด้วยอ่า
อ่ะตัวนี้เป็น Toyota Vigo สองจุดห้า E สี่ประตู โฟวิน
อ่า
ปี สองพันแปด
ครับราคาคันนี้ก็อยู่แค่